สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ทวิชั่นของท่านผู้ชมมาที่ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับมาชมการแข่งขันฟุตบอล โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้เราไปดูเกมระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดครับ เจอกับบางกอกกลาส FC นะครับ ครับครึ่งหลังเริ่มในครึ่งแรกเริ่มนะครับเกม ระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดกับบางกอกกลาส FC ครับ วิทยาเปิดยาวครับทิ้งบอลข้างหน้ามีธงล้ำหน้ามาแล้ว วันนี้ก็เป็นลาแวนแกสมี่กับรณชัยสยมรณชัยรังสิโยครับที่ จะเป็นคู่หน้ากันนะครับ มาที่ธีรเทพเปิดโด่งขึ้นไปลูกนี้มาให้ไคบี้ใช้ความเร็ว ครับเจอกรวิทย์ต้องดักทิ้งไปก่อนเพราะว่าประมาทไม่ได้ครับราซันไคบี้ จบเสกเปิดมาโฉบมามงไม่โดนครับอ้าวบอลเสาสองเคลียร์ยังไม่ขาดครับพาบอลเหนียวมาก่อน พลวัตเคลียร์มาด้านข้างกฤษณะก็เปิดบอลโด่งกลับมาใหม่ครับ บอลลงได้จังหวะนี้พลวัต อ้าวจ่ายไม่ดีนี้คิมยูจินเบียดเอาไว้แล้วบอลไปถึงมรุษครับไม่มีอะไรจังหวะนี้ โอ้เกือบจะโดนชาตรีฉกไปยิงครับลูกนี้ครับ เปิดยอดขึ้นไป ยังมงย้อนกลับมาอาจจะเล่นสูตรกับคิมยูจิน ไปทูลหนุนกลับไปใหม่ยังสกัดมาได้แล้วผู้ตัดสินเป่าแล้วครับเป็นลูกฟาวล์เปิดยาวขึ้นมาครับเจษกรแตะต่อเลยไคบี้ใช้ความเร็วไคบี้เจอซิเซ่ไคบี้กระชากไปแล้วเปิดเลียดเข้ามาลูกนี้จิตคิมยูจินคิมยูจินเคลียร์ไม่ขาดครับ อ้าวแบงคอกคุกคลิกกันอยู่หน้าประตู จังหวะเคลียร์บอลไม่ขาดกันเองครับแบงคอกยูไนเต็ด คิมไคบี้เปิดมาใหม่ก็ไม่ผ่านติดกรวิทย์ ลากที่เข้าไปไพฑูรย์ สับขาหลอกเอายาเอาบอลจากไพฑูรย์ไม่ได้จะจ่ายลูกนี้ก็สั้นไปครับจะทำชิ่งกับรณชัย เอาไปอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ฟาวไปแล้วครับธีรเทพโดนทำฟาว โดนเบิ้ลยาวขึ้นมาลูกนี้ไคบี้โฉบไปจากซ้ายกระชากไปแล้วลูกนี้โอ้โหออกมาคว้าไว้ทันครับ แล้วโดนไปหน่อยครับวรุษโดน ลาซัสไคบี้จิ้มไปนิดหนึ่งครับ เอาครับขยับเข้าไปแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหตบทิ้งมาแล้วจะซ้ำไม่ได้ครับโอ้โดนเคลียร์ทิ้งไปก่อน ว่าเป็นสุภชัยคมศิลป์ครับที่เตะทิ้งไปแบงคอกมีทั้งตาตู้แล้วก็รณชัยครับแต่ไม่ทัน
ช้าไปนิดเดียวเลยครับ
เดี๋ยวเทพเปิดเข้าไปไคบี้แตะแล้วจะทำชิ่งสั้นกระดกออกมาทางนี้ไม่มีใครครับ
ดีนะครับทั้งสองทีมเลยครับ
ดูแล้วลูกเกมยังอึดอัดอยู่นะครับจังหวะนี้ไพฑูรย์ขึ้นมาแล้วครับทางซ้ายไพฑูรย์โยกไปไม่ได้ครับ แทงขึ้นมาทะลุมาสวยเลยครับจังหวะนี้สุภเสกเปิดมาเสาสองขึ้นมงลูกนี้เป่าไปอีกครับโอ้สุเดชธงชัยพลวัตกระชากกล้ากระชากขึ้นไปนะครับเปิดเข้ามาติดบล็อกอีกยังได้อยู่พลวัตเปิดคืนกลับมาสวยครับลูกนี้ไพฑูรย์หยอดขึ้นมาแล้วโฉบมาขึ้นโขกมาไม่ถึงครับตาตู้
เกมแรกครับ
ครับขึ้นมาใหม่ธีรเทพกระชากมาทางขวาแล้วโดนขวางเอาไว้ลูกนี้ลวกไปเลยธีรเทพ ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าไม่ได้บ้าอะไรด้วยครับแต่ธีรเทพเจ็บเลยครับ โอ้จังหวะเข้าไป สกัดนี่อันตรายเหมือนกันกับพลวัต ครับสุเดชวันนี้ขยับทางซ้ายยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ครับบอลทางซ้ายของบางกอกกลาส คิมยูจินบางไว้อ้าวจังหวะนี้ไม่ฟาวด้วยครับองอาจแย่งบอลไม่ได้องอาจคืนมาแล้วสุเดชยิงลูกนี้โอ้โห บอลผ่านหน้าประตูครับไม่ได้ประตูลูกนี้ หมูหกแล้วครับสุเดชธงชัย
โอ้โหจังหวะนี้พลาดเองนะครับของแนวรับนะครับแผงคอกกิมยูจินครับพยายามที่จะบังบอลให้ออกครับดูครับแต่สุดท้ายนี่องอาจพมรประเสริฐนี่แย่งบอลไม่ได้ครับแล้วก็เปิดให้กับสุรเดชธงชัยครับสุรเดชนี่ตัดใจยิงด้วยเท้าขวาครับแต่บอลผ่านหน้าประตูไปครับ โค้ชชัยจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
กัสมีเปิดมาลูกนี้อ้าวมีชนกันโหคิมยูจินลงไปนอน
ไปครับดูครับจังหวะที่กัสมี่เปิดมาครับนี่ครับจะได้เทคตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลีซอร์โอ้โหเข้ามาเบียดได้ดีครับจังหวะนี้ครับเข้าประกบ2คนเลยครับจังหวะนี้
ครับเริ่มเกมแบงคอกก็บุกจากซ้ายไปขวาบ้างนะครับ แหวกหนีมาได้จังหวะมองข้างในแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้มาวรุษยังรับไม่พลาดครับวันนี้ เรียกว่าฟอร์มดีนะครับ ครับกระชากขึ้นมาทางซ้ายไปทูลใช้ความเร็วเจอปวินวัฒน์มา แล้วก็บอลออกหลังไปครับลูกเตะจากประตูครับ ธีรเทพเจอพลวัฒน์ ตัดเข้าในเปิดลูกนี้ ยังตัดไม่ได้ครับนิดเดียวท่านกรวิทย์วางยาวขึ้นไปครับขึ้นมาตาตู้มงคืนกับหลังไม่ถึงรณชัย โดนสาดทิ้งมาครับใช้ความเร็วของไคบี้ไล่เหมือนกันทางบางกอกกลาสครับ
ดูทั้งสองทีมนี้พยายามที่จะเปิดบอลยาวออกมาครับแล้วจังหวะนี้ทำได้ดีครับ
เอาครับตาตู้แต่งเข้าขวาตาตู้ยิงฉลับโอ้โหที่ออกหลังลูกนี้
โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับจังหวะนี้ของตาตู้ครับ แต่มุมครับดูครับจังหวะนี้ครับ ดูครับโยกมาขวาแล้วยิงด้วยเท้าขวาครับแต่ว่าโมนิวัตนี่สไลด์ตัวขวางไว้เลยครับ นี่ครับพยายามยิงเน้นๆครับแต่ว่าโมนิวัตนี่ยัง สไลด์ตัวได้ดีครับลูกนี้ขวางบอล
อย่างเล่นกันช้าๆครับบอลยาวขึ้นมา ตาตู้ดึงบอลมาพลิกได้ฝากมารณชัยคืนหลังมาเบิร์นออกไปสวยครับวิทยาไพฑูรย์ตวัดกลับมาทีเดียวแล้วบอล <laughs> ข้ามไปตกกันตะข่าย ตาตู้เล่นกับกัสมี่ชิ่งมาสวยครับตาตู้ทางขวา มีเวลาด้วย ตาตู้เปิดหยอดมาไม่ผ่าน กระชากมาเส้นหลังดึงเอาครับหลุดมาได้ไคบี้แทงมาแล้วตวัดลูกนี้โอ้โห ลูกไขว้ลูกนี้ครับชาตรีฉิมทะเล หมูหกเลยครับโอ้โห
ดูครับจังหวะนี้ก่อนนะครับของไคบี้นะครับได้บอลแล้วก็จ่ายมาดูเลยครับโอ้โหไปเล่นยากครับถ้ายิงอัดไปเลยก็โอกาสที่จะได้ลุ้นมากกว่านะครับแล้วไปไขว้ลูกนี้ครับบอลไม่โดนครับเลยหลุดออกไปเลยครับดูครับจิ้มหัวเกือกครับจังหวะนี้ครับของไคบี้เจ้าตัวเสียดายเหมือนกันครับจังหวะนี้จ่ายให้เพื่อนและเพื่อนทำไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โห ครับย้อนมาซิเซ่เปิดขึ้นมาเอกชัยลองยิงดูโอ้โหลูกนี้ว่าพุ่งปัดไว้ได้กิษณะโอ้ยเอกชัยยิงดีครับลูกนี้โอ้โหหลอกยิง
โอ้โหบอลสายด้วยครับจังหวะยิงของเอกชัยสำเร็จครับแต่ว่ายังโชคดีครับกฤษณะกลั่นกิจคนนี้ครับยังไม่ให้บอลผ่านเขาไปได้ครับปัดออกไปครับดูครับจังหวะนี่ครับจับบอลด้วยขวานะครับด้วยเข่าแล้วยิงด้วยเท้าขวาอีกทีครับแต่ว่ากฤษณะกลั่นกิจนั้นพุ่งปัดไว้ได้ครับ นี่ครับยิงได้ดีเหมือนกันครับแต่ว่า กฤษณะกลั่นกิจก็ช่วยเซฟไว้ได้ครับปัดออกหลังไปครับ
เอาครับกัสมีเปิดโค้งเข้ามาโฉบหม่งลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โหตาตู้เอาจนได้ครับแบงคอกจะขึ้นนำแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้ โห เป็นประตูจากลูกหม่งครับของตาตู้
โอ้โหจังหวะนี้ครับทำสำเร็จครับตาตู้หลังจากมี โอกาสได้ยิงหนึ่งครั้งในครึ่งหลังนะครับแต่ว่าไปติดบล็อกโมนิวะนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับมงเน้นๆเหมือนกันครับเป็นประตูครับให้ทีมแบงคอกยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านออกนำบางกอกกล๊าส FC ครับ1-0ครับโอ้โห ดูจังหวะเปิดลูกเต็มมุมลูกนี้ครับ นี่ครับไม่มีใครประกบเลยครับวิ่งเข้ามาหม่งแบบสบายเลยครับพุ่งตัวหม่งครับ ตาตู้ครับนี่ครับบอลหลุดมาหม่นเลยนะครับแล้วหม่งกดพื้นด้วยครับ แบบนี้รับยากครับแม้ว่าเจษฎากรเห็นแดงจะยืนอยู่ที่เสาแล้วก็ตามครับ1-0ครับ
เปิดโค้งบัดโอ้โหลูกนี้ว่าสามเหลี่ยมแรกครับเสาแรกโอ้โหเกือบไป
ดูครับจังหวะยิงลูกนี้ฟรีคิกก็ปั่นโหชนสามเหลี่ยมครับ ออกข้างไปครับ
เปิดขึ้นมาครับสุภเสกอ้าวดึงบอลมาโอ้โหยิงลูกนี้โอ้โหดูครับว่าวรุษกับ super save จริงๆ
ตัดสินก็เลยให้ใบเหลืองโมริวะไปครับ
เอาขึ้นมาไปทูลเปิดจัดมาฉลับครับโอ้โหแม่สุภชัยดักไว้ได้ก่อนครับจะถึงมิลอส หมดสินไม่ได้ว่าอะไรเปิดโด่งขึ้นมาดึงบอลมาชาตรี แตะคืนหลังมา ตวัดยิงลูกนี้ครับโอ้โหข้ามคานไปเยอะเลย องอาจเปิดโค้งมาลูกนี้วันลุดขวาหนึบเลยโอ้โหวันนี้ได้ใจแฟนบอลแล้วครับ ครับแบงคอกจะสวนขึ้นมาวิทยาจ่ายมาตาตู้ยกบอลมามีลอสหลุดหรือเปล่าลูกนี้มามีธงล้ำหน้าไปก่อน บดินทร์การเล่นเลยครับชาเข้าไปข้างในบดินทร์ลองหาจังหวะยิงดูวรุษเอาสองแตกแล้วโอ้โหไคมี่ไม่ถึงบอลเอาแม่วรุษได้ฟาวครับ
พาราตรงนี้ยิงได้ดีมากครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้โอ้โหซอง
โอ้
หลุดเลยครับซองแตกจริงๆครับ
วิทยาต่อมาไพฑูรย์ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับไพฑูรย์ทันไหมกระดกต่อกระชากเลยครับไพฑูรย์ใช้ความเร็วเข้าไปกระโทษไพฑูรย์ฝืนไว้ไพฑูรย์ล็อกแล้วเปิดมาลูกนี้หลุดมาหมดเลยครับโอ้โห ไม่มีใครครับโอ้เอกชัยก็ไม่ได้วิ่งตาม
สมปองก็ยืนไป โอ้โหยืนมองครับจังหวะนี้โอ้โหไปได้ดีครับต้องชมครับจังหวะไปทูนี่ครับโยกหลบแล้วก็เปิดมาลูกนี้ครับ โอ้โหแล้วสมปองผ่านสมปองไปครับ นี่ครับโหออกมากักกันอยู่แล้วครับกฤษณะกันกินครับจังหวะนี้ พลิกนะครับนำเมืองทอง2-1และจบครึ่งแรกครับ
เอาครับมีลอสสุดขึ้นมามีลอสพาบอลลากเข้ามาตัดเข้าในมีลอสหาเหลี่ยมจะยิงเองไหลออกมาน้อยไพฑูรย์ยิงโอ้โหลูกนี้
มีทั้งสมปองโซแลบยืนอยู่เอกชัยสำเร็จก็รออยู่เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าจ่ายลูกนี้ให้สมปองน่าจะออฟไซด์นะครับแต่จะยิงเองครับแต่ว่าข้ามคานออกไปไหนก็ไม่ทราบครับโอ้โหเท้าซ้ายครับไปทูลไม่ฝังครับ ยังได้งึดต่อครับบางกอกกล๊าส ครับ
มาครับเอกชัยม้วนบอลหนีไม่ได้ครับเปิดขึ้นมาก็แรงไปผู้สินเป่าเลยครับหมดเวลาการแข่งขันครับ